ครับ
สายตาคนเจ้าสู่ ไผเอ็นดูโดนหลอกง่ายอันตรายรอบด้านประสานแล้วน้องนึกกลัว หัวใจอ่อนอัวลัว ยามแอบเบิ่งสายตา แทบสิไว้ที่ว่ายามเบิ่งตาดอกคน โก พ่อปานมีสายโซ มาใส่ขาบ่ให้ยาง ละมองตาไอเป็นตา เป็น มาเริ่มคำคำสายตายามอยู่บ่เป็น อยู่บ่เป็น นี่น้อ สวัสดีค่ะ สายตาพี่ชอบมองสาวบ่อยมองสาวสำน้อยสาวแก่ก็ลง มองแม่ไม้สะบอยสะวงแม่ห้างยังงงเพราะสายตาหากิน มองนานโดนพ่อตาหวานยิ้มใส่ชอบหากำไรไม่หยุดยั้งหากิน สายตาอายไม่กลัวหนี้สินให้ตายจมดินยังมีฤทธิ์เดชเวทมนต์ จีบผู้ใดละแม่นบ่มีทางพ้น ทางพ้นมีแต่หมูกับซ้อนมีแต่หมอนเข้าใส่ บังตาไผ่มีแต่ทางเรียบร้อยสบอยแล้วอ่านกินตาและลิ้น โอ้ยและลิ้นของพี่มันบานจองสาวตกเพื่อนซ่านไว้ตายก็ไล่แล้วหากินไม่มีเว้นวานตานั้นใสวาวสองแววผู้หญิงละเสียสาวเป็นแถว เจอไก่โชว์ไปดังแล้วให้ดินเลอดาดาวพี่ก็ไม่ปล่อยมันลงให้ดินเลอดาดาวพี่ก็ไม่ปล่อยมันลง สายตาพี่ชอบมองดูหมิ่นตาชอบหากินเดี๋ยวขึ้นศาลขึ้นโรงกินผิดที่เดี๋ยวจะตายห้องตาไม่ซื่อตรงเดี๋ยวเจอสากกระเบือ เห็นผู้หญิงละเป็นป่าเป็นเนื้อ เป็นเนื้อพี่นั้นเป็นตัวเสือเห็นว่าน้ำลายเหียครุบกินเสือคันแม่นหิวคักอายให้กินน้องก่อนไผ่คุ้มเนื้อไตให้พี่ปล่อยเขาซาบาปสิตามน้ำมายันหน่วยตาดอกคุณ พี่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่แดนเซอร์นะคะ ค่ะก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีนะคะอีพ่ออีแม่พี่น้องแฟนๆนะคะที่รับชมทาง